สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง Nicha.tarot นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ผ่านมาแล้ว สี่ วัน วันนี้วันพฤหัสบดี คุณพบเจอสิ่งดีๆในวันนี้ขอให้ยิ้มเปิดพลังงานต้อนรับ วันดีๆ ยี่สิบสอง มกราคม แทนความรักแทนความมั่นคงแทนกำลังใจที่ดีให้คุณในวันนี้นะคะ วันนี้เช้าๆให้สิ่งที่คุณคิดนำพาสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เราเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวบนโลกใบนี้ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีววิทยาของเราได้โดยผ่านสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เรารู้สึกซ้ำๆในทุกๆวันนะคะ เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายของเราเฝ้าสังเกตความคิดของเราอยู่ตลอดเวลาและทุกๆเซลล์พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่เราคิดอยู่เสมอนะคะ คุณจะดึงดูดและคิดแต่สิ่งที่ดีๆ ร่างกายและจิตใจของคุณในเวลานี้เป็นอย่างไรบ้าง เฝ้าสังเกตความคิดและอารมณ์ของคุณอยู่เสมอนะคะ เพราะว่ายาที่ดีที่สุดนั้นได้อยู่ในตัวคุณแล้ว เพียงคุณให้ความหวังให้กำลังใจให้ความรักเป็นยาที่ให้คุณรู้สึกสดชื่นสบายใจ เราไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น แต่ว่าเราจะเป็นสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เรารู้สึกโดยไม่รู้สึกตัวนะคะ เราจะเป็นสิ่งที่เราคิดอยู่เสมอ วันนี้ให้ไพ่ทารอตสำหรับนี้มาเช็คช่วงเวลานี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ให้พี่ไพ่ส่งข้อความกำลังใจให้ทุกๆเซลล์ในร่างกายของคุณเต็มไปด้วยพลังของความรักและความเข้าใจในตนเองนะคะ คุณจะนำพาสิ่งใดและคุณจะรักตัวเองเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน คุณจะรักตัวเองเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน พลังงานของคุณในวันนี้คือหมายเลข หกสิบเจ็ด ร่ำรวย rich คุณมั่งคั่ง คุณร่ำรวย ความรักทำให้คุณรู้สึกมั่งคั่ง ความรักทำให้คุณเต็มไปด้วยยาวิเศษที่อยู่ในตัวคุณ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ และหัวใจที่งดงามของคุณจะดึงดูดแต่ความสุขความสำเร็จ คุณจะมีความสุข คุณจะร่ำรวย มั่งคั่งสมบูรณ์ใน สิ่งที่คุณคิดอยู่เสมอนะคะ คุณจะร่ำรวย คุณจะมั่งคั่ง ความรักทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆวัน ความรักของคุณ คือการเติมเต็มหัวใจให้กันและกัน เพราะว่าคุณมั่งคั่ง คุณจึงเลือกที่จะรักเป็นอันดับแรก รักตัวเองก่อน รักตัวเองให้มากๆ แล้วคุณเติมเต็มความรักให้กันและกัน หัวใจของคุณช่วงนี้เต็มไปด้วยพลังงานของความรักความสดใส ความรักเป็นยาวิเศษที่ดีที่สุด ที่จะทำให้คุณมีพลังความสดใส ทำให้ทุกๆเซลล์ในร่างกายของคุณกลับมาสดใส กลับมามีออร่า คนที่มีความรักจะมีรอยยิ้มที่สดใส มีออร่า ใครเห็นคุณในช่วงนี้ก็มักจะถามคุณว่าทำไมคุณดูสวยและคุณดูหล่อขึ้นเหลือเกิน การเปลี่ยนแปลง ได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนสิ่งที่คู่ควรกับคุณ และก้าวไปด้วยความมั่นใจ ก้าวไปด้วยความรักในตนเอง คุณดูสดใส คุณดูงดงาม คุณคุณดูมั่งคั่ง คุณร่ำรวย คุณร่ำรวย อีกหนึ่งข้อความวันนี้นะคะ ยี่สิบสอง สองบวกสอง เท่ากับสี่ อีกหนึ่งข้อความความรักถึงคุณ ความรักทางไกล คุณอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกัน แต่ความคิดถึงและความรักเชื่อมโยงคุณอยู่เสมอ ร่างกาย ตัวอาจจะอยู่ห่าง แต่ความรักเชื่อมให้เราเข้าอยู่ในหัวใจกันอยู่เสมอนะคะ ระยะทางไม่ได้เป็นปัญหาและอุปสรรคของความรักของคุณเลยนะคะ ไม่ใช่อุปสรรค ความรักอยู่ที่ไหนพลังความรักก็คงหมุนเวียนอยู่ในหัวใจคุณเสมอนะคะ หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง เต็มไปด้วยความร่ำรวย เต็มไปด้วยความจริงใจและความซื่อตรงต่อกัน ได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องมั่งคั่ง ได้เวลาที่คุณจะต้องร่ำรวยแล้วนะคะ วันนี้ให้ไพ่ทารอตพี่หมีสำหรับนี้ ส่งกำลังใจถึงคุณ ความรักของคุณทำให้คุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างในสายตาของผู้คนรอบข้างคุณ ฟังสบายสบาย ฟังผ่อนคลายนะคะ เราคิดดีกับตัวเอง เรารู้สึกดีกับตัวเอง ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด พลังงานดีๆ อยู่กับคุณเสมอนะคะ คนรอบๆตัวคุณ เขามองว่าคุณ สดใส คุณร่าเริง คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อม อยู่ใกล้ๆคุณและเป็นพลังงานของความสบายใจ The Wheel of Fortune เพราะว่าคุณคู่ควรกับความสุข คุณคู่ควรกับความรัก และคุณคู่ควรกับความสบายใจเสมอนะคะ The Wheel of Fortune ทุกสิ่งที่คุณคิดทุกสิ่งที่คุณรู้สึกจะกำหนดโชคชะตาชีวิตใหม่ให้กับคุณในวันนี้และนับจากนี้ไปนะคะ The Wheel of Fortune ได้เวลาแล้วที่คุณและชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ คุณจะมั่งคั่ง คุณจะร่ำรวย คุณจะมีสุขภาพที่ดี คุณจะมีรอยยิ้มที่สดใส ผู้คนรอบข้าง พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ Ace of Cup ความสุข ความสมหวัง ความสมปรารถนา ความรักของคุณจะหวานชื่นสดใส ความรักของคุณทำให้คุณเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ หัวใจของคุณพร้อมที่จะแบ่งปัน ความรักเอ่อล้นในหัวใจของคุณ ความสุขและสิ่งที่คุณปรารถนานั้นอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะคะ Ace of Cup ความสุขความสบายใจ ชีวิตที่หวานสดชื่น หากเวลานี้คุณกำลังกังวลและสับสนในเรื่องใด ขอให้รู้ว่าคุณคู่ควรกับความร่ำรวยมั่งคั่งในตัวเองอยู่เสมอนะคะ ความวิตกกังวลเป็นภาวะของความซึมเศร้า ความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านมา ความเศร้า ความเสียใจ เป็นฮอร์โมน เป็นสารชีวภาพที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของคุณ ความเครียดและความรู้สึกเก็บกดสะสมมานาน สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาในร่างกายของคุณ รบกวนการนอนหลับทำให้คุณนอนไม่หลับทำให้คุณไม่สบายใจ นี่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องละทิ้ง ความเศร้า ละทิ้ง สิ่งที่คุณกังวลและสับสน ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งการไม่ทำอะไรเลย คือการตัดสินใจที่ดีที่สุด ปล่อยให้ทุกสิ่งหมุนเวียนไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น หยุดควบคุมทุกสิ่ง แล้วปล่อยให้หัวใจของคุณได้มีพื้นที่ของความสุขและความสบายใจ Page of Cup เพราะว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดี คุณคู่ควรกับความรัก และสิ่งที่คุณคู่ควรนั้นจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ อย่าได้ เศร้าอย่าได้เสียใจ คุณมียาวิเศษอยู่ในตัวเอง นั่นคือหัวใจของคุณ ให้ความรักเป็นยาวิเศษ ให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุขในทุกๆวันนะคะ อีกหนึ่งข้อความในวันนี้ แปดเหรียญ คือความมั่งคั่ง ความมั่นคงภายในจิตใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการงานความรักสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ คุณมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว และคุณเป็นผู้ที่มีความมั่นคงภายใน แปดเหรียญคือความเป็น infinity ความรักที่อยู่ในใจคุณ เพราะว่าคุณเข้าใจความหนักแน่น ความมั่นคง คุณมีความรักที่มั่นคง คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ในตัวเองอยู่เสมอ และคุณจะดึงดูดความรักที่แสนหวานมาให้กับตัวเอง The Lover คือพลังงานของคุณ อย่าเศร้า อย่าเสียใจ อย่ากังวลกับอดีตที่ผ่านมา เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนความรู้สึก และนำพาคุณไปสู่โลกแห่งความรัก โลกแห่งความสว่างไสว คู่ของคุณ ความรักของคุณสิ่งไหนที่เป็นของคุณ เพราะคุณคู่ควรกับความรักนะคะ The Lover คือพลังงาน คือยาวิเศษที่จะทำให้คุณมีรอยยิ้ม มีกำลังใจ และมีความสดใสในทุกๆวัน เชื่อมั่นว่าความสุขและความสมปรารถนาเป็นพลังงานของคุณนะคะ รักษาความสุข รักษาความสมดุลไว้ในหัวใจของคุณ และคุณจะเป็นผู้ที่มีความสุขที่สุดในทุกๆวันนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ สวัสดีค่ะ